สวัสดีครับผม TheBew นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังสือนิยายเรื่อง ไอดอลสาวสุดปังกับผมแต่งงานกันในเกมออนไลน์เล่มที่สามนะครับผม นะฮะ สำหรับเนื้อหาข้างในนั้นจะมีอะไรบ้างงั้นเราไปติดตามดูพร้อมกันเลยนะฮะ ไปครับ โอเคครับสำหรับหนังสือนิยายเรื่อง ไอดอลสาวสุดปังกับผมแต่งงานกันในเกมออนไลน์เล่ม นี้ก็มาถึงเล่มที่สามแล้วนะฮะ ซึ่ง บอกเลยว่า เนื้อเรื่องค่อนข้างสนุกใช้ได้เลยนะฮะ ถึงมาเล่มที่สามได้ขนาดนี้ โอเคสำหรับเนื้อหาข้างในก็ไป ดูกันเลยเนาะ นี่ก็ส่วนของปกด้านหน้านะครับผม ก็ ไม่มีอะไรต่างจากเดิมมากนะฮะ ส่วนของด้านข้างนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปฮะ ส่วนของด้านหลังคลิปนี้จะมีไฮไลท์ด้วย นั่นคือจะมีแถมเคลียร์การ์ดแล้วก็เรื่องสั้นตอนพิเศษมาให้ด้วยนะครับผม นะฮะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปแกะซีลกันเลยดีกว่าเนาะ คัตเตอร์มา ตรงนี้ตัดออกง่ายเหมือนกันนะ โอเคครับ หลังจากที่แกะซีลออกแล้ว ข้างในก็จะมีแถมพวก เอ่อเรื่องสั้นตอนพิเศษนะฮะ แล้วก็เคลียร์การ์ดมาให้ นี่ครับ ก็สวยงามอยู่เนาะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ เรื่องสั้นตอนพิเศษก็ จะ เป็นแบบ เป็นแบบนิยายเนาะ โอเค ก็จะมีให้ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับ ส่วนของเนื้อหาหลักวันนี้ เราก็จะมารีวิวหนังสือนิยายเล่มนี้กันนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปเปิดดูหน้าแรกกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมฮะ เอาปกด้านนอกมาก่อน นี่ก็เป็นส่วนของปกด้านในนะฮะ โอเค เราไปเปิดดูหน้าแรกกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ครับ ต่อไปก็ อันนี้แล้วก็จะมีหน้าพับแถมมาให้อีกนะ นะ นะครับ ก็ภาพประกอบสวยงามกันเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็ส่วนของด้านหลังเป็นไฮไลท์นะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ นี่ก็ส่วนของสารบัญนะฮะ จำนวนตอนก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไปเปิดดูเนื้อหาข้างในกันเลยนะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมนะฮะ เราจะให้ดูแค่ภาพประกอบอย่างเดียวก่อน นี่ครับ อืม มันคุ้นนะเนี่ย ท้ายเล่มนะฮะ โอเคครับ ส่วนของท้ายเล่มก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้เลยเนาะ โอเคครับ ต่อไปเราก็ไป ดูส่วนของท้ายคลิปกันเลยนะฮะ ไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวหนังสือนิยายเรื่องไอดอลสาวสุดปังกับผมแต่งงานกันในเกมออนไลน์เล่มที่สามนะครับผม นะฮะ จากที่ลองเปิดอ่านดูรู้สึกว่าจะนะ ในเรื่องก็พอ รักษามาตรฐานไว้ได้นะ จากสองเล่มที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งรอบนี้เราก็มี เรื่องสั้นตอนพิเศษแถมมาให้ด้วยนะฮะ ก็รู้สึกว่า จะอ่านสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เย้